ชาวลัคนาราศีกรกฎดาว พฤหัสนะครับทับลัคนาราศีของคุณ แต่ก็จะมีการย้ายขยับออกด้วยแต่ก็ไปอยู่ในเรือนการเงินซึ่งเป็นเรือนที่ให้ความสำเร็จกับชาวลัคนาราศีกรกฎ พูดมาขนาดนี้คุณต้องรู้แล้วว่าปีหน้าดวงการเงินของคุณมีหลายช่วงที่มันขยับดี ที่มันจะมีอินคัมเข้ามาให้คุณได้บันเทิงให้คุณได้มีความรู้สึกว่าทำงานเห็นเงินแล้วมันหายเหนื่อย เปิดมามกรากุมภาสองเดือนนี้ไม่ค่อย happy นักมีปัญหายุ่งใจจุกจิกโดยเฉพาะในเรื่องของงานต้องแก้ไขเยอะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย มีนาเมษาจะเริ่มขยับดีขึ้นและจะมีข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามาในช่วงเดือนเมษายน เป็นข่าวดีที่ทำให้คุณเองนั้นใจฟู เป็นข่าวดีที่ทำให้ตัวของคุณเองนั้นมีความรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นในการตัดสินใจทำอะไรสิ่งใดก็ตาม แล้วพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาช่วงนั้นเป็นช่วง prime time เลยครับคือการเงินดีแล้วชื่อเสียงก็ดีด้วย การเงินดีและชื่อเสียงดีต่างหากใครที่ทำโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กคุณจะเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ใครที่ทำธุรกิจที่อ้างอิงกับออนไลน์จะค้าขายออนไลน์หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์มีความสำเร็จเข้ามาเต็มอัตรา คุณจะมาว้าวุ่นวุ่นวายวุ่นวืออยู่ในช่วงประมาณเดือนกันยาตุลาวุ่นวายในเรื่องความรักนะครับเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์ ใครที่ไปติดกับดักความสัมพันธ์ซ้ำซ้อนอยู่แล้วในช่วงกันยาตุลายิ่งต้องระวังพฤศจิกาธันวา จะ happy แล้วก็สบายใจ ขึ้น ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับคุณไว้เลยคือ การที่ดาวขยับย้ายตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นดาวใหญ่อย่างพฤหัสที่ย้ายสองจังหวะแล้วก็ดาวราหูนั้น เป็นการขยับย้ายที่นำพาเอาความกล้าในการตัดสินใจมาให้กับคุณโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน แล้วมันก็จะนำไปซึ่งชื่อเสียงด้วยซึ่งเป็นเรื่องสำคัญไอ้ชื่อเสียงนี่แหละที่มันจะต่อยอดให้การงานของคุณสำเร็จได้ดีขึ้นกว่าเดิมแบบทับเท่าทวีคูณ